สวัสดีนะครับวันนี้นะครับมาเกี่ยวข้าวของตะเทพนะ ข้าวหอมปทุมนะฮะนี่มาแล้ว ครับเจ้าชายจัมโบ้นะครับอาจารย์นุนะครับ ทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะครับวันนี้ ลงข้าวหอมปทุมของประเทศนะครับอายุประมาณร้อยสามสิบวันนะ ฤดูกาลนี้อายุจะเยอะนานหน่อยนะฮะ มาครับกับลูกพี่เสริมนะครับนี่ลงของ อ่านนอนนหลอดนะครับ มาแบ่งกันลงนะครับวันนี้ อันนี้ลง อ่าบิ้งแรกไปแล้วนะครับ สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวชมกันเรื่อยๆครับผม อันนี้ปลายบิ้งนะฮะจะลมหน่อยนะฮะ แต่จานุบอกสบายมาก ข้าวก็ลมนิดๆนะแต่ไม่ลมมากครับ สวยงามครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เฮ้ยก็ว่าเอาไอ้เฮ้ยเอาหลังมือมา
ลากข้างมือ
เอาทีละทีละเหมือน ว่าสองตัวเหมือนทีละ
เรียกมาลงสองตัวแล้ว ลูกพี่เสริมลงมาช่วยอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ข้าวหอมปทุมนะฮะ ของตาเทพนะฮะผม นี่ก็อาจารย์นุกับ ลูกพี่เสริมนะ อาจารย์จัมโบ้นะครับมาลงครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ